ข่าวส่งท้ายกันวันนี้นะคะเขาบอกว่าจีนเนี่ยถือวีซ่านักท่องเที่ยวนะแล้วก็ทำงานในไทยเขาบอกฟาด
ครับ
รอบมาทำงาน
ค่า รอบมาทำงานในไทยเขาบอกค่าแรงเนี่ยได้วันละ 3,000 โอ้
โอ้โห
ไม่ที่ได้แรงวันละ 3,000นี่จีนจ้างกันเองหรือเปล่า
ไปทำที่ไหนอะ นั่นน่ะดิ
จีนจ้างกันเอง
นั่นเลย
3,000 เลยนะคือตอนนี้ประเทศไทยเรียกว่าเป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นแหล่งทำมาหากินของชาวจีนเลยก็ว่าได้นะคะจีนเทาก็เข้ามาทำธุรกิจในไทยเยอะมากอย่างที่พี่พศบอกแหละมีทั้งร้านอาหารร้านขายของแล้วก็มีธุรกิจ
อืม ครับผม
เอ๊ะฉันพูดตอนไหน
ต่างๆอีกมากมาย พี่พศพูด
ฉันไม่ได้พูดเลยจีนเทาเข้ามาในเมืองไทยเยอะมากอีอาร์ตมันพูด
เอาเหรอ
เปลี่ยนใหม่
แสดงว่าหูไม่ดีอ่ะพี่อาร์ตพูด
อ่ะ โอเคผมยอมรับเอง
เนี่ยเป็กกี้ก็พูดผิดนะ
โอเค ขอโทษมาด่าฉันมาเลยในนี้
โอเค โอเค
เป็กกี้
<laughs> อ่ะ
แต่ว่าล่าสุดนะทำเอาหลายๆคนก็คืองงไปตามๆกันเพราะว่าอะไรนอกจากจีนเทาเข้ามาทำธุรกิจในไทยแล้วนะคะยังมีชาวจีนเขาเรียกว่าเป็นชาวจีนที่มา
ตามเข้ามา
ตามเข้ามาลักลอบมาขายแรงงานในไทยเนี่ยลอบทำงานที่ภูเก็ตฟาดรายได้กว่าวันละ
อืม
3,000 บาทนะคือโอ้โห
โห
รายได้ขนาดนี้มันเยอะมากนะคือตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในจังหวัดภูเก็ตนะคะก็ได้ทำสนธิกำลังจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วจับได้ทั้งหมด28คนคุณแล้วก็เป็นการลักลอบ
หกเท่าหกเท่าของคนไทย ใช่ ครับ
ทำไมจับได้น้อยจัง
เข้ามาทำงาน โอ้จับได้เท่านี้
จับได้ 28 คน
นะคะเขาบอกว่าลักลอบมาทำงานในแคมป์คนงานก่อสร้างที่กำลังสร้างโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่บ้านลายันหมู่6ตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้ก่อสร้างนี่มันได้วันละตั้ง
อืม
3,000 เลยเหรอ
ไม่ก่อสร้างแบบเขามาพวกนี้เขามาเป็นผู้บริหารเป็นอะไรอย่างงี้เปล่าเธอ
คาดว่าเข้ามาอยู่ในไซต์งานเฉยๆคาดว่าเข้ามาอยู่ในไซต์
จากการตรวจสอบเอกสารการเดินทางนะคะแล้วก็ข้อมูลภายในโทรศัพท์มือถือเนี่ยเบื้องต้นตำรวจได้ตั้งข้อหาว่าเป็นบุคคลต่างด้าวที่ทำงานโดยไม่ได้รับการอนุญาตและตอนนี้ตำรวจสืบสวนนะคะมีล่ามอาสาสมัครคอยแปลให้ตอนแรกชาวจีนที่ถูกจับกุมเนี่ยก็ไม่ให้ความร่วมมือใดๆทั้งสิ้นนะคือเขาบอกว่าเขาปิดปากเงียบไม่ตอบคำถามเลยเห็นว่างั้น
อ่า ครับผม อ่าใช่
ไม่เขาฟังไม่รู้เรื่องหรือเปล่า
ใช่
อาจเป็นงั้นก็ได้
แล้วฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องเขาก็เลยปิดปากเงียบมา
ตอนนี้
ใช่
มันฟรีวีซ่าด้วยใช่ป่ะประเทศไทยจีนฟรีวีซ่า
ใช่ใช่แต่
ฟ
ใช่ไหมฟรีวีซ่า
จีนไม่ฟรีวีซ่าไทยนะ
รีไหม
ไม่ฟรี
ไม่ฟรีไทยอ่ะฟรี
ไทยฟรีวีซ่าจีน
อ่า
ไทยอ่ะฟรีเข้ามาในไทยอ่ะไม่ต้องมีวีซ่าแต่ไทยไปจีนต้องมี
ค่ะ
อ่
วีซ่า
ค่ะ
า
นะเพราะว่าเขาเปิดให้แค่5ประเทศแต่สุดท้ายสอบสวนไปสักพักก็ได้รู้ว่าแรงงานจีนกลุ่มนี้เดินทางมาจากประเทศจีนโดยมีวีซ่านักท่องเที่ยว
ใช่ ครับ ครับ
มีนายเหอชาวจีนเป็นคนรับมาจากสนามบินภูเก็ตเพื่อไปอยู่บ้านพักแถวแถวก่อสร้างที่ทำงานอยู่ชาวจีนทั้งหมดมาทำงานก่อสร้างอาคารและตกแต่งซึ่งเป็นงานฝีมือทำหน้าที่ต่างๆตามที่ได้รับมอบหมายโดยไม่มีการบังคับขู่เข็นนะครับ
อือฮึ
เริ่มงาน8 โมงนะครับ8 โมงเช้าพักเที่ยงกินข้าวและทำต่อจนถึง 17.30 น.ก็กลับเข้าที่พักค่าแรงได้วันละ500ถึง600หยวนคิดเป็นเงินไทยก็ 3,000 บาทต่อวัน
โอ้รายได้ดีจังอ่ะ
โหเยอะนะคนไทยค่าแรงขั้นต่ำ
ไม่คนจีนเขาจ้างคนจีนกันเอง
อ๋อโอเค
ไม่ใช่คนไทยจ้างเพราะว่าไปพัทยาเดี๋ยวนี้โรงแรมส่วนใหญ่โรงแรมเยอะๆเนี่ยฉันไปโรงแรมแบบว่าคนจีนอุปกรณ์ที่นอน
ใช่ตอน อืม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 ใช่
เคยเห็นใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
ของจีนทั้งนั้นเลย
ใช่
แต่ทำไมเขาจ้างคนจีนในราคานี้ซึ่งคนไทยราคาถูกกว่าทำไมไม่จ้างคนไทยด้วยกัน
ก็เขา
พูดไม่รู้
ทำไมไม่จ้าง
จะช่วย
เรื่องว่ะ
คนไทยทำไมนายจ้างจีนไม่จ้างคนไทย
เขาก็ช่วยเหลือเขาอยาก ช่วยเหลือคนจีนเขารักกันเอง
อ่า
อืม
ใช่ฮะเนี่ยตอนแรกใช่ฮะตอนแรกเจ้าหน้าที่ก็เข้าจับกลุ่มชาวจีนกลุ่มนี้นะครับสุดท้ายก็ไม่รอดนะครับดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจภูเก็ตเคยบุกจับแล้ว1ครั้งนะครับ
ไงรักพี่น้อง
ค่ะ
บริเวณไซต์งานก่อสร้างเคหะปากคลองชีพตอนนั้นจับได้กว่า30คนรอบนี้28คนเขาก็มีคอมเมนต์บอกว่าต่อไปรปภ.ของประเทศไทยจะเป็นคนจีนเนี่ยเขาบอกคงเป็นคนต่างชาติ
เขาบอกว่า ต่อไปเขาประชดประชันไงต่อไปรปภ.ก็คงเป็นคนต่างชาติแล้วล่ะ
ใช่ ใช่
อืม
ไม่ใช่คนไทย
นี่
จีนและรัสเซียเป็นเจ้าของที่ดินเกือบทั้งเกาะภูเก็ตถูกต้อง
จริง
เราต้อง
นี่
ทำไมเราไม่ทำอะไรกันสักอย่างเลยนะ
เอื้อหรือไงหรือ
ไม่รู้อ่ะต่อไปก็จะทั้ง
นะ
ไม่รู้เวลาหมดแล้วพี่พศเวลาหมด
ประเทศไทยแหละ
เดี๋ยวคิดก่อน
แล้วไปหาอะไรทำกันสักอย่างดีกว่าคุณผู้ชมใกล้ปีใหม่แล้วนะคะแต่โมโนของเรายังอยู่นะอยู่ส่งท้ายปีกับคุณผู้ชมนะเราจะไม่เบรกไปไหนนะคะเราจะยึดหลักตรงนี้
ครับ
เกาะไว้ตรงนี้ค่ะจนกว่าจะมีใครคนหนึ่งโดนไล่ออกซึ่งจะไม่ใช่ดิฉันแล้วก็
แล้ว 31 ธันวาคมนี้ไปเขาน์ดาวน์กันที่พัทยานะครับเพราะ
<laughs> ไม่ฟัง ค่ะ
ครับผม
ว่าโมโนเป็นคนจัดยิ่งใหญ่แน่นอนยิงพูดทุกวัน
ใช่ครับ
ค่ะวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ